สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ห่างหายในการลงคลิปไปประมาณ เจ็ดวันนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะว่าไม่ได้ มีโอกาสขึ้นมาที่สวนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับขึ้นมาที่สวน ก็ขึ้นมาตึงหญ้าในสวนนี่ก็รกเลยครับเพื่อนๆหญ้ารก หยด ทุกมาแรงกินนะครับใบทุกมาแรงกินนะครับใบทุกมาแรงกิน ทุกเปลียนะครับ ลงนะครับก็ทำการฉีดยานะครับเสร็จ อ่ายังไม่ได้ฉีดตั้งยานะครับ ก็ฉีดยาเสร็จป้องกันเพลี้ยไปแล้วนะครับแต่มาเห็นยอดนะครับยอดของตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับ ดูทรงนั้นเดี๋ยวให้ดูทรงกว้างๆนะครับ ยอดของตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นด้านเบิ้ลยอดนะครับ อ่าด้านเบิ้ลยอดติดปางตรงนั้นเลยครับ ก็จะเห็นเป็นซ้ำยอดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็จะเห็นเป็นซ้ำยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ซ้ำยอดคือ ยอดนี้ครับยอดที่ผมเอา ใบเลื่อยจี้อยู่นะครับแล้วก็ ยอดนี้นะครับแล้วก็ยอดอีกครั้งนะครับถ้าดูเป็นซ้ำยอดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะโอ้นะครับ กิ่งพวกนี้ครับกิ่งข้างๆเนี่ยมันจะโอ้โอ้เป็นโอ้กิ่งด้านเบิ้ลโอ้ยอดด้านเบิ้ลนะครับเราจะทำให้ กิ่งที่แตกออกมานะครับไม่สามารถที่จะ ออกเป็นกิ่งกลางได้นะครับ ผมจะทำการตัดยอดนะครับ ตัดยอดอันนี้คือยอด ยอดเนี่ยมันสามยอดนะครับผมจะเหลือ ออกสองยอดนะครับ นะครับตอนแรกนะครับผมจะเหลือกิ่งด้านในออกกิ่งด้านในวายนะครับกิ่งช่วยนะครับ แต่ผมจะเอากิ่งนี้ออกนะครับโดยการใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยตัดนะครับ ก็ ถูหลักถูเลทั้งนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ตื้อคนเดียวทำคนเดียวนะครับ เนี่ยครับ ถ้าหมอเอาได้เอาไว้ได้ไหมครับ เอาไว้ได้ครับแต่ว่ามันจะทำให้ อ่าด้านเบิ้ลนู้นะครับยอดด้านเบิ้ลนู้ไม่ช่วยนะครับพอยอดด้านเบิ้ลไม่ช่วยนะครับ มันจะทำให้ ทุเรียนของเรานะครับ กลายเป็นยอดโอ้นะครับพอยอดโอ้มันจะไม่ช่วยนะครับผมก็เลยทำการตัดนะครับอ่าหนึ่งหนึ่งยอดนะครับ ออกมาเลยหนึ่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูกิ่งนะครับ อ่าเพื่อนๆครับ นี่คือกิ่งนะครับที่ตัด มันเป็นกิ่งครับแต่มันแตกแล้วมันโอ้มันก็เลยกลายเป็นยอดนะครับ มีความใหญ่ขนาดเท่าเปรียบ ต่อ พี วี ซี หกอุ่นเลยนะครับ ก็เซตไปหนึ่งโยชน์นะครับเพื่อนๆอ่านะครับเซตไปหนึ่งโยชน์นะครับ บาดเป้เดียวตัดนะครับตัดกับเลื่อยมันจะคมมันจะสวยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะเล็มออกนะครับ เล็มออกนะครับอ่าแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งโยชน์นะครับคือโยชน์นี้ นะครับเพื่อที่จะให้โยชน์นูได้เป็นกิ่งก้างนะครับ กิ่งก้างที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดนะครับ ถูหลักถูเหล่ทั้งนิดนะครับ อ่ากิ่งเรียนรถๆไปนี้ตัดอายครับไว้เรื่อยคม กาดแล้วครับ อ่าครับ นี่คือกิ่งนะครับ กิ่งร่องกิ่งที่มันโหนะครับ นี่ครับ มันโหนะครับมันก็เลยทำให้ทุเรียนของเรานั้น กลายเป็นสามโยชน์นะครับอ่านี่เลือหนึ่งโยชน์เลยนะครับ ผมก็จะวายโยชน์นี้นะครับให้ขึ้นสูงเพื่อที่จะให้เขาปุ่มแตกปุ่มเป็นจัดนะครับ แล้วก็โยชน์ด้านหลังนะครับถ้ามีการโอ้ผมจะเล็ม กิ่งก้างออกนะครับกิ่งก้างแน่งก้างออกเพื่อที่จะให้เขาโน้มลงมาข้างนะครับ ทุเรียนนะครับถ้าเราแตงจ้านะครับก็จะโอ้จะทำให้เราดูแลยากนะครับ อ่าเพื่อนๆครับเอ็นเลยไหมครับ นั่นคือครั้งก่อนผมเคยตัดยอดไปเลยนะครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ผมมาตัดยอดไปแล้วนะครับตัดรถตัดยอดไปอีกนะครับ ก็จะเอ็นตรงมันช่วยขึ้นนะครับผมจะเอากิ่งที่เลื่อไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งข้าง เป็นตรงกระโดงขึ้นเบิ้นต่อไปนะครับ ส่วนกิ่งนะครับ ส่วนกิ่งกิ่งกิ่งตรงนี้ครับเราจะแตงนะครับ แตงแตงถ้าว่า กิ่งด้านนั้นนะครับเราจะตัดตรงนั้นออกนะครับเพื่อที่จะกิ่งนี้ออกมาข้างนะครับเราตัดยอดออกนะครับ กิ่งด้านหน้านี้เหมือนกันครับถ้ามันยาวไปข้างบนเราก็ตัดปลายออกนะครับเพื่อที่จะแตงให้กิ่งข้างนี้ไว้เลี้ยงลูกนะครับเพราะฉะนั้นการทำทุเรียนนะครับ มันอยู่ที่ความถนัดของทุกคนนะครับไม่ได้อยู่ที่หลักสูตรของใครของมัน มันอยู่ที่หลักสูตรของใครของมันนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะนำ วิธีการของคนอื่นนะครับที่เขาทำให้ดูมาเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้น การทำทุเรียนนะครับไม่มีหลักตายตัวขึ้นอยู่ที่ ความพอใจของคนที่เราทำก้องก้องก้องจะท้วนก้องจะท้วนนี้ครับ เพราะฉะนั้นควักก็ติดตามในจองไว้ให้ด้วยนะครับเราทำต้นทุเรียนตุนน้อยครับ <laughs> ตุนน้อยก็ต้องทำ เองนะครับไปตีทีละกันนะครับ เดี๋ยวมีแนว การตัดกิ่งยังไงทำกิ่งตัด แบบไหนนะครับจะให้เพื่อน เพื่อนเพื่อนได้รับชมอีกนะครับ ของผมปีนี้ตอนนี้เป็นดอกเลยนะครับแต่มันก็รวงหมดนะครับก็น่าจะปีหน้านะครับ อ่าดูตรงกว้างๆนะครับ ก็สูงประมาณห้าถึงหกเมตรนะครับ เพื่อนเพื่อนว่าช่วยไหมครับมีก็ได้ แนะนำติติงกันมาได้นะครับพร้อมน้อมรับนะครับในคำติชมนะครับ อ่ามืดฝนมาแล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าฉีดยาเสร็จนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกดแชร์กันนะครับ มี เรื่องสาระได้ดีๆที่จะนำมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมครับขอบคุณมากครับผม